สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคุกกี้ คุกกี้เนื้อสัมผัสบราวนี่ตัวนิ่มๆของเรานะคะ อร่อยมากค่ะสูตรนี้ ตัวนี้คือเนยนะคะ แยมหาได้จาก Costco นะคะ หรือที่ Grocery ที่อื่นก็มีเช่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ จะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แต่ขออย่าไม่มีน้ำตาลเป็นพอค่ะ ค่ะ เราก็เอาส่วนผสมใส่เข้ากันนะคะ ทั้งสองอย่างนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในไมโครเวฟเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะ ให้มันละลายเนาะ แค่สองอย่างค่ะ แค่ช็อกโกแลตชิพแล้วก็เนยนะ ครบหนึ่งนาทีเอาออกจากไมโครเวฟนะคะ ใช้ไม้พายคน ค่อยๆคนค่ะ ให้มันเข้ากันเนาะ ให้เนื้อช็อกโกแลตกับเนยผสมเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่สองฟองนะคะ ตีให้มันเข้ากัน แล้วก็เทลงไป ค่อยๆคน คน คน จนไม่เห็นสีเหลืองของไข่ไก่ เห็นแต่สีช็อกโกแลตนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ คน คน คนให้เข้ากันเหมือนเดิมเนาะ ตามด้วยส่วนผสมของแห้งของเรานะคะ ในของแห้งก็จะมีแป้งแอลมอนด์เนาะ มีช็อกโกแลต ผงช็อกโกแลตนะคะ หรือผงโกโก้นี่แหละ แล้วก็สารให้ความหวาน และผงฟูนะคะ มาพูดคุยเรื่องของยี่ห้อกันนะคะ แยมใช้ของ Hershey เป็น Special Dark หน่อยนะคะ ให้มันสีเข้มๆนิดนึงเนาะ แป้งแอลมอนด์นะคะ ได้มาจาก Costco ถุงใหญ่มาก ประมาณ สิบสอง เหรียญค่ะ สารให้ความหวานได้มาจาก Amazon ค่ะ งั้นผสมของแห้งนะคะให้เข้ากัน จากนั้นเราก็แบ่งส่วนผสมออกมาเป็นสองส่วนนะคะ ใส่ส่วนแรกเข้าไปก่อน และคนให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้ว จากนั้นก็ตามด้วยส่วนผสมที่เหลือนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย และคนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ตอนถัดไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย เราจะผสมส่วนผสมของแอลมอนด์บดนะคะ เวลาเราทาน มันจะรู้สึกว่ามันกรุบๆแอลมอนด์นิดนึงนะคะ ทำให้เนื้อสัมผัสของคุกกี้ของเราอร่อยยิ่งขึ้น เราใช้มือเนี่ยแหละค่ะ ขยำขยำให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ใครไม่มีไม่เป็นไร ก็แค่กำกำมันเนาะ แล้วก็กดมันเข้าไป หรือทำให้เป็นทรงคุกกี้กลมๆ แล้วก็กดนิดนึงก็ได้ อันนี้ยังมีของเล่นของแยมก็คือ อ่า พิมพ์กดรูปดอกไม้นะคะ หาซื้อได้ทั่วไปเลย มีเยอะแยะเลยนะคะ ก็กดแล้วก็เรียงไว้ให้มันแบบไม่ใกล้กันมากนะคะ ห่างๆกันนิดหน่อยค่ะ ค่ะ เมื่อเรากดพิมพ์เรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะเตรียมเข้าเตาอบ เราวอร์มเตาอบไว้ที่ สามร้อยยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์ จะใช้เวลาอบทั้งหมด สิบ นาที พยายามวางถาดคุกกี้ของเราไว้ตรงกลางเตาอบ แล้วค่ะ คุกกี้เพิ่งออกจากเตาอบเลย สิบ นาทีครบแล้วนะคะ เอาออกมาวางไว้ข้างนอก ยังไม่สามารถจับมันขึ้นมาได้นะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นเลยค่ะ